สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Aweigor นะครับ วันนี้ Aweigor ก็มาที่คอสเวย์เบย์นะครับ เพื่อที่จะพาไปนั่งรถ ลอดอุโมงค์จากเกาะฮ่องกงนะครับ ไปยังฝั่งเกาลูนนะครับ เพื่อที่จะไปย่านไทยทาวน์เรานะครับ หรือ เกาลูนซิตี้นะครับ แล้วเราจะไปดูกันครับว่าวันนี้เราจะไปยังไงยังไงนะครับผมลุยกันครับ ตอนนี้ก็ Aweigor ก็มาอยู่ตรงถนนตรงข้ามกับห้างโซโก้แล้วนะครับผมนี่ครับตรงไฟแดงเลยนะครับ ตอนนี้ Aweigor ก็จะเลี้ยวขวาไปนะครับ ไม่ต้องข้ามถนนไปฝั่งโซโก้นะครับ ตอนนี้ไว้ก็เลี้ยวขวามาอยู่เยื้องๆกับห้างโซโก้นะครับ จะมีป้ายรถเมล์สาย116อยู่นะครับผม นี่ครับ สาย116นะครับผม จะอยู่เยื้องฝั่งตรงข้ามกับห้างโซโก้เลยนะครับนี่ครับจะมองเห็นอยู่ระยะอย่างนี้ครับ จะมีเห็นป้ายรถเมล์อยู่พอดีเลยนะครับผม ครับผม ครับรอแป๊บหนึ่งรถเมล์ก็มาแล้วนะครับ เป็นสาย116นะครับ ที่เราจะไปกันวันนี้ครับ นี่ครับก็จะขึ้นรถเมล์นะครับ เราก็จะใช้โอตุพุทนะครับ หรือบัตรปลาหมึกตุ๊ดไปเลยนะครับ10เหรียญ.9นะครับ นี่ครับ เราก็จะขึ้นรถเมล์แล้วนะครับผม ตอนนี้ก็ขึ้นมาด้านบนแล้วครับ หน้าโซโก้นะครับ ตอนนี้รถก็จะเริ่มออกนะครับ ถ้าใครมาฮ่องกงก็ พยายามเตรียมเงินสดให้พอมีเหรียญมีอะไรให้พอนะครับ อย่า ใส่แบงค์ร้อยนะครับ เพราะว่ารถเมล์เขาไม่มีทอนเหรียญให้นะครับ เพราะว่าเราหยอดที่กล่องแล้วก็ให้เท่าไหร่ก็เท่านั้น เพราะว่าเขาไม่มีพนักงานเก็บเงินนะครับ เราก็จะขึ้นบริเวณด้านหน้านะครับผม ขึ้นเสร็จแล้วก็เราก็หยอดเงินเข้ากล่องนะครับ หรือถ้าจะให้ดีก็ใช้ โอตุพุทหรือบัตรปลาหมึกนะครับ จะง่ายที่สุดนะครับ เราก็ไปไม่ยากนะครับในการ ซื้อบัตรโอตุพุทนะครับซื้อตามสถานีรถไฟฟ้าทั่วไปได้เลยนะครับ ครับผม ตอนนี้เราก็เข้ามาในย่าน คอสเวย์เบย์แล้วนะครับเข้ามาในตัวคอสเวย์เบย์แล้วครับเนี่ย พอขึ้นจากหน้าโซโก้มาปุ๊บแล้วก็จะแวะอีกป้ายหนึ่งนะครับเลี้ยวซ้ายตรงใต้สะพานนี่ครับจะเป็นสะพานลอดไปตรงอุโมงค์นะครับ เราก็จะเลี้ยวซ้ายเข้าไปรับคนอีกป้ายหนึ่งก็จะวนขึ้นสะพานเลยนะครับผม เพื่อที่จะไปลงอุโมงค์เลยนะครับตรงนี้รถก็ขึ้นสะพานมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่ครับเดี๋ยวเราจะดูกันครับว่าอุโมงค์ข้ามอ่าววิกตอเรีย ลอดอ่าววิกตอเรียนะครับไม่ได้ข้ามครับลอดครับผม ครับผมเพราะเป็นอุโมงค์เขาต้องเรียกลอดนะครับผมถ้าข้ามมันจะเป็นสะพานใช่ไหม ครับผมตอนนี้ก็ นี่ครับให้ดูบริเวณตรง หน้าทางลงอุโมงค์นะครับผม นี่ครับผม บรรยากาศทางลงอุโมงค์นะครับ ตอนนี้ก็มาถึงบริเวณ ปากอุโมงค์ทางลงแล้วนะครับผมนี่ครับก็ถึงเนี่ยครับก็จะ รถก็จะชะลอชะลอเพราะมาจากหลายทางนะครับ รถก็จะชะลอนิดนึงนะครับผม นี่ครับรถโดยสาร รถเมล์ก็จะชิดฝั่งซ้ายนะครับตอนนี้ก็จะตีเข้าซ้ายนิดนึงนะครับ ก็การจราจรที่ฮ่องกงก็ไม่ค่อยรถก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยติดนะครับ เพราะว่าในการใช้รถนี้ค่อนข้างจะมีค่าใช้จ่ายแพงนะครับในการซื้อรถยนต์แต่ละคันนี้เพราะว่า ซื้อรถราคาไม่แพงนะครับเพราะภาษีที่นี่จะถูกมากนะครับ แต่ว่าจะแพงก็ตรงที่ค่าจอดนะครับ ค่าใช้จ่ายต่อเดือนนี้เดือนหนึ่งก็ตกหลายพันอยู่เหมือนกันนะครับเกือบหมื่นเหรียญนะครับ เพราะว่าค่าจอดเขาจะค่อนข้างแพงนะครับ ก็เลยไม่ค่อยนิยมเพราะว่า นั่งรถโดยสารประจำทางนี้ก็ไปไหนมาไหนก็ถือว่าทั่วถึงนะครับผม เขาจะ การจราจรที่ไหนมันโอเคกว่าที่เราจะมีรถส่วนตัวนะครับมันคือประหยัดกว่าตั้งเยอะเลยนะครับผม ในการนั่งรถโดยสารประจำทางนี้ เพราะว่าเขาสามารถลิงก์ไปไหนมาไหนเขาจะลิงก์ให้ทั่วถึงกันเลยนะครับ นี่ครับก็เป็นบริเวณอุโมงค์จากเราจะลอดมาจากคอสเวย์เบย์ปุ๊บแล้วเราก็จะไป ขึ้นตรงห่องฮัมเลยนะครับผม นะครับ นี่เป็นอุโมงค์ ลอด จากเกาะฮ่องกงมาห่องฮัมเลยนะครับผม แล้วเราก็จะต่อไปยาววิ่งไปจากห่องฮัมไป โถโกวาน นะครับผมโถโกวานแล้วก็จะวิ่งไปที่เก๋าหล่งเส่งหรือ เกาลูนซิตี้เลยนะครับผม นี่ครับเราก็จะลอดไปนะครับให้ดู เต็มๆไปเลยนะครับผม ครับตอนนี้ก็มาถึงสถานีฮองฮัมแล้วนะครับ ก็จะมาจอดรับส่งผู้โดยสาร ที่ป้ายนี้นะครับ เป็นป้ายตรงบริเวณตรงนี้ก็จะเป็นสถานีรถไฟฮองฮัมนะครับ นะครับ จะอยู่ตรงนี้ถ้าใครยังไงมา ต่อรถไฟไปที่เมืองจีนก็มาขึ้นตรงนี้ได้นะครับผม นะครับ ไปที่ลอวูนะครับ นี่ครับ เดินข้ามสะพานลอยไปฝั่งนู้นได้เลย นี่ครับ ก็จะมีมอเตอร์ไซค์เหมือนกันนะครับฮ่องกงแต่ มอเตอร์ไซค์ก็ไม่ค่อยเยอะนะครับ เพราะว่ารถมอเตอร์ไซค์ ที่นี่ก็จะ ทำใบขับขี่ค่อนข้างจะยากนะครับ ยุ่งยากมากสอบปีเป็นปี2ปีกว่าจะได้ใบขับขี่นะครับ ไม่ใช่ว่าจะทำง่ายๆนะครับ ไม่เหมือนเมืองไทยเรานะครับ ที่ฮ่องกงนี้ใบรถขับขี่รถยนต์นี้ก็ทำเป็นปีนะครับต้องลงทะเบียนสอบไว้เป็นปีนะครับ ทำยากมากนะครับ สอบนี้คือต้องสอบเป๊ะๆทุกอย่างเลยนะครับ ที่นี่เขาไม่มีแบบว่า มีตังก็ใช่ว่าจะ นั่นได้นะครับ ใบขับขี่คือ ก็เท่ากันหมดนะครับที่นี่ นะครับ แต่แล้วเราก็จะไปที่ โถกัววานนะครับ โถกัววานนะครับจะอยู่ตรงข้ามกับฝั่ง โถกัววานนะครับ คอสเวย์เบย์นะครับผม นี่ก็เป็นบริเวณด้านหน้านะครับ เราก็จะไปกันครับ ครับส่วนด้านซ้ายมือก็เป็นสถานีรถไฟโฮแมนทินนะครับ เป็นสายสีเขียวนะครับที่ไปลงจอดที่หว่องปูนะครับ ตอนนี้เขาก็จะรับส่งอยู่บริเวณหน้าสถานีรถไฟนะครับ โฮแมนทินนะครับถ้าใครจะมา เลยจากฮองฮัมมาอีกป้ายหนึ่งก็มาป้ายโฮแมนทินสามารถลง ป้ายนี้สามารถ นั่งรถไฟสายสีเขียวไปที่นู่นนะครับที่เกียงแหลงได้เลยนะครับผม นะครับ สำหรับใครมาฮ่องกงอยากจะนั่งรถ ดูวิวชมวิวดูบ้านเมืองเขานะครับว่าฮ่องกงเป็นยังไงก็
下一站係
ขึ้นตามที่เอาไว้รีวิวไว้นี่ก็ได้นะครับผม
丹谷道。The next stop is Valley Road.
ง่ายๆนะครับนั่งรถเมล์ไปก็ส่วนมากก็ ไปอย่างเงี้ยครับดู บรรยากาศชมวิวไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเราไม่รีบเที่ยวอะไรก็นั่งรถเมล์
下一站係北拱街。
ชมวิวไปด้วยก็ดีครับ
The next stop is
ถ้ารีบๆก็นั่งรถไฟ ไปว่ากันไปนะครับผม
Pek Street. 下一站是北拱街。
請緊握扶手。
Please hold the handrail. 請緊握扶手。下一站係落山道。The next stop is Lushan Road. 下一站是落山道。
請緊握扶手。
Please hold the handrail. 請緊握扶手。
ครับตรงนี้ก็เป็นปั๊มน้ำมันนะครับ ปั๊มน้ำมันฮ่องกงพื้นที่เขาก็จำกัดนิดนึงเขาก็จะทำปั๊มน้ำมันอยู่ที่ใต้ตึกอาคารจอดรถเลยนะครับนี่ครับ ส่วนมากถ้าอยู่ในเมืองปั๊มน้ำมันก็จะอยู่ใต้ตึกนะครับผม
下一站係天光道。The next stop is Tin Kwong Road. 下一站是天光道。
請緊握扶手。
Please hold the handrail. 請緊握。
下一站係富豪東方酒店。
Regal Oriental Hotel。
ตอนนี้เราก็มาถึงป้าย เราจะถึงป้ายที่เราจะลงแล้วนะครับผม
富豪东方酒店。
ลงที่โรงแรมรีเจนต์โอเรียนทัลโฮเทลนะครับผม
請緊握扶手。Please hold the
นี่ครับ เราก็จะดู
請讓座給有需要人士。
ตรงบอร์ดรถเมล์เขาก็จะมีบอกนะครับเนี่ยครับ
多謝合作。
ถ้าใครมาไม่ดูเราก็มีบอร์ดให้ดูนะครับนี่เขาก็จะเขียนบอกนะครับ โรงแรมรีเจนต์โอเรียนทัลโฮเทลนี่แสดงว่าถึงป้ายที่เราจะลงแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็มาลงที่เกาลูนซิตี้นะครับผม นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณสวนเล็ก ที่คนไทยชอบมานั่งกันนะครับผม ครับสำหรับใครมาที่ฮ่องกงหลายวันนี่อยากกินอาหารไทยก็ แวะมาทานได้นะครับ ตรงนี้ อาหารไทยมีให้เลือกเยอะแยะเลยนะครับ เดินมาที่สวนเล็กนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูบริเวณด้านในสวนเล็กนะครับ ก็จะเป็นสวนหย่อมสาธารณะนะครับ นี่ครับ ส่วนมากไปเดินคุยๆดูก็มีแต่คนไทยนั้นนะครับ ที่นั่งอยู่ตรงนี้ คนจีนก็ไม่ค่อยมานั่งเท่าไหร่ ก็มีนะครับ คนจีนก็มี ส่วนมากจะเป็นคนไทยมากกว่านะครับ นี่ครับ เดี๋ยวมุมนู้นก็น่าจะเป็นคนไทยนะครับ นั่งกินเบียร์กันอยู่นู่น ครับผม เสร็จแล้วเราก็จะเดินมาเลยนะครับผม ผ่านมาเลยนะครับ ผ่านสวนเล็กมา เราก็จะเดินข้ามถนนนะครับ ไปตรงบริเวณหน้า ร้านหว่องจันจันนะครับ ตรงนี้จะเป็นร้านอาหารไทยนะครับ หว่องจันจัน นี่ครับ เราจะเดินข้ามถนนไปเลยนะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วเราก็จะเลี้ยวซ้าย ตรงไปเลยนะครับ ไปตรงถนนเซา วอลโรดนะครับ นี่ครับ ก็จะมีย่านนี้ก็ย่านคนไทยนั่นแล้วนะครับเนี่ยครับ ครับก็รับส่งของกลับเมืองไทยนะครับผมในร้าน นี่ครับถนนเซงลามโตนะครับ หรือเซาวอลโรดนะครับ เดี๋ยวเราจะไปนั่ง หาอะไรกินก่อนนะครับ ตอนนี้ พอดีเลิกงานมา หาอะไรทานเสร็จแล้วก็จะเข้าบ้านนะครับ เดี๋ยวจะพาเดินดู นิดนึงนะครับ อันนี้แล้วก็เอาไว้ก็รีวิวไปหลายรอบแล้วนะครับ นะครับ ดูคลิปเก่าๆที่เอาไว้รีวิวไว้ก็ได้นะครับ ตอนนี้ก็มาร้านประจำไว้ก่อนนะครับ ร้านเจใหญ่นะครับ ครับวันนี้ก็พามากินผัดไทยนะครับนี่ครับ ครับอาหารผัดไทยแบบไทยๆนะครับ40กว่าเหรียญนะครับนี่ครับ กินเสร็จแล้วก็จะพาเดิน ไปดูนะครับบริเวณข้างๆนะครับร้านอุ่นไอรักอะไรเนี่ยครับ ตรงนี้เอาไว้มาพามารีวิวหลายรอบนะครับเอาไว้ก็จะพาไปอีกร้านนะครับ ไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับอีกถนนเส้นหนึ่งอยู่ใกล้ๆกันครับย่านนี้ก็เป็นย่านอาหารไทยเหมือนกันนะครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นร้านอาหารจีนนะครับ ออกแนวแต้จิ๋วนะครับ ส่วนมากถ้าออกมาจากถนนเซาวอลแล้วก็จะเป็นร้านจีนสลับกับร้านไทยนะครับผม 2-3 ร้าน จะเป็นอาหารไทยอาหารจีนนี่ครับนี่ก็เป็นร้านไทยอีกร้านหนึ่งนะครับ เป็นอาหารขายข้าวแกงนะครับเหมือนเมืองไทยเลยนะครับนี่ครับ ก็จะมีอาหารขายอย่างเงี้ยครับ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านครัวไทยนะครับนี่ครับ นี่ครับใครจะมากินก็แวะมาทานได้นะครับ อาหารไทยเยอะแยะเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นร้านลัดอีกร้านหนึ่งนะครับ อยู่ถัดมาอีกซอยจากเสาวรสนะครับนี่ครับ ก็จะ ถัดมาก็เป็นร้านเสื้อผ้านะครับนี่ก็เป็นร้านไทยอยู่ติดๆอีกร้านหนึ่งนะครับนี่ครับ แจ่วฮ้อนอุดรนะครับนี่ครับ ก็มีอีกหลายร้านนะครับ ก็อยู่ห่างๆครับ ก็ห่างๆกันนะครับพอเดินออกมาฝั่งนู้นก็จะเป็นรถไฟฟ้า อีกสถานีหนึ่งนะครับ ทรงวัง ทอยนะครับทรงวังทอย นะครับนี่ก็เป็นร้านไทยเหมือนกันนะครับ ไทยฮอตตอนนี้ก็ปิดนะครับปิดอยู่ ครับถ้าใครนี่ก็อีกร้านหนึ่งครับ ทรัพย์สิน อะไรเนี่ยครับก็มีหลายร้านมาเดินดูแล้วกันนะครับถ้าใครมีเวลามาเที่ยว ฮ่องกงหรือมาอยู่ฮ่องกงหลายๆวันอยากกินอาหารไทยก็ แวะมาทานได้นะครับมากินมาทานได้นะครับ แต่เอาไว้ ก็อาทิตย์หนึ่งยังไงก็ต้องแวะไปกินนะครับเพราะว่าขาดอาหารไทยไม่ได้ ครับผมตรงนี้ก็จะเป็น ตลาดนะครับ ตลาดเกาลูนซิตี้นะครับ เป็นด้านหน้านะครับผม ครับถ้าไว้พูดอะไรผิดพลาดไปก็ขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ